โอ้ยโอ้ยโอ้
ชนคนเหรอวะ
ย
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยชวา
เฮ้ยคุณ ลงมา ลงมา
สวยจริงเลยชวา เป็นอะไรไหมวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
คุณตำรวจคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจขับรถชนคนนะคะ
นี่คุณ คุณขับรถแบบนี้ได้ไง คุณขับรถแบบนี้ผมจะแจ้งความข้อหาคุณขับรถโดยประมาท
คุณตำรวจคือฉันขอร้องแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะ ฉันแค่เล่นมือถือแป๊บเดียวอะหันมาอีกทีก็ชนคนแล้วอะ
คุณครับเป็นอะไรไหมครับ
เป็นไรไหมคะ
โอ้ย โอ้ย
เจ็บตรงไหนไหมคะ
คุณ ขับรถแบบนี้เตรียมตัวติดคุกได้เลย
คุณตำรวจครับใจเย็นก่อนนะครับ คือเขาชนผมก็จริงแต่ผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ ให้เขาจ่ายเงินให้ผมก็พอครับเดี๋ยวผมไปรักษาเองผมไม่อยากให้เขามีคดีติดตัวนะครับ โอ้ยโอ
ได้เหรอ้คะ
ย
ไอ้พวกมิจฉาชีพเอ้ย
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวฉันรีบเอาเงินมาจ่ายให้เดี๋ยวนี้เลย
โอ้
นี่ค่ะ
โอ้ยคุณครับเงินแค่นี้มันจะไม่พออะไรล่ะครับโอ้ยโอ้ยเจ็บ
งั้นเอาไปหมดนี้เลยค่ะ10,000พอไหมคะ
พอครับ
นี่คุณ คราวหน้าคราวหลังอย่าเล่นมือถือขณะขับรถ แล้วก็อย่าขับรถโดยประมาทแบบนี้อีกคุณไปได้ละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ไอ้โฟ ผู้หญิงคนนี้แม่งโง่
ได้มาเยอะเลยพี่
ผมว่า เรารอเหยื่อรายต่อไปดีกว่า
โอ้ยโอ้
คุณครับ
ย
คุณเป็นอะไรไหมครับ
นี่ คุณขับรถภาษาอะไรชนคนแบบนี้อ่ะ
ตำรวจครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆคุณครับคุณ เป็นอะไรไหมครับ
คุณขึ้นก่อนนะครับ
โอ้ย โอ้ย
คุณเป็นอะไรบ้างไหมครับ
นี่คุณขับรถภาษาอะไรครับเนี่ยถึงได้มาชนผมเนี่ยโอ้ย
ผมขอโทษจริงครับคุณเดี๋ยวผมชดใช้ค่าเสียหายให้นะครับ
แล้วคุณจะชดใช้เท่าไหร่ครับโอ้ย
10,000พอไหมครับ
ก็ได้ครับโอ้
โอเคครับงั้น
ย
เดี๋ยว ผมไม่มีเงินสดนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรถผมไปแล้วเราไปกดตังค์กันนะครับ
ได้ครับ
ครับผมขอโทษจริงนะพี่ขอโทษนะครับ
อ้าว
ไหนอะตู้ ATM อะ
ถ้าคุณทำแบบนี้อ่ะผมสามารถจับคุณติดคุกได้เลยนะ
เลิกเสแสร้งได้แล้ว ไอ้พวกมิจฉาชีพ
นี่คุณพูดอะไรของคุณอ่ะ
ผมเห็นการกระทำทุกอย่างของคุณ
นี่ ผมว่า คุณอย่ายุ่งเลยดีกว่าถ้าคุณไม่อยากจะเจ็บตัว
จะทำร้ายร่างกายกันเหรอ พอยัง
ยอมแล้วครับพี่
ยอมแล้วครับ ดี กูไม่ให้มึงสองทางเลือก จะทำงานให้กู หรือว่าจะไปนอนในคุก
ผมทำครับพี่จะให้พวกผมทำอะไรยอมหมดเลยนะครับอย่าจับพวกผมเข้าคุกเลยนะครับ
นี่ ลูกสาวกู ส่วนนี่ ค่าจ้างพวกมึง
ขอบคุณครับพี่
กระเป๋าโคตรสวยเลย
โอน ลงมา
ทำไงดีวะ คุณตำรวจคะเมื่อกี้ฉันขับรถชนเขาเหรอคะ
ใช่ คุณขับรถประมาทแบบนี้อ่ะ ผมจะพาคุณไปโรงพักมานี่
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มานี่
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจ คือ ฉันขอโทรหาพ่อได้ไหมคะ
ได้
ฮัลโหลค่ะพ่อ คือว่า หนูขับรถชนคนนะคะ พ่อช่วยมาหาหนูหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ พ่อ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกวาง
เพราะว่า คือ หนูเล่นโทรศัพท์อ่ะแล้วหนูมือแล้ว ก็ไปชนใครก็ไม่รู้ตอนนี้เขาเป็นไงหนูยังไม่รู้เลยค่ะ แต่หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ที่แกชน ไม่ใช่คน แต่เป็นหุ่น ฉันเตือนแกกี่ครั้งแล้วกวาง ว่าขับรถอย่าเล่นโทรศัพท์ นี่โชคดีนะที่ครั้งนี้แกชนหุ่น ถ้าแกชนคนขึ้นมาจริงๆแกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะมีคดีติดตัวไหม ฉันเตือนแกกี่รอบแล้ว ว่าอย่ามักง่าย ว่าอย่าประมาท
หนูขอโทษค่ะต่อไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยส่วนแกสองคน ผิดก็ว่าไปตามผิด ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วกัน ไป
โอ้ย
ไปโรงพยาบาล
โอ้ย
จำไว้นะกวาง ถือว่าเป็นบทเรียน อย่าประมาทในชีวิตอีก
ค่ะพ่อ
กลับไปได้ละ
เอาเค้กช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งครับ
หล่อมากหล่อที่สุด หล่อ
แต่เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ
คุณหยุดก่อนคุณหยุดก่อน
คือฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะค่ะ เขาชื่อชบา เขาเป็น มะเร็งระยะสุดท้ายอะ แล้วเขาชอบกินเค้กร้านนี้มากเลยอะโดยเฉพาะเค้กช็อกโกแลตอะ ฉันขอเค้กชิ้นนี้ให้เพื่อนฉันได้ไหมคะ เพื่อนฉันจะตายแล้วอะฉันขอเถอะ
ไม่ นี่แกพูดอะไรของแก แกแช่งฉันเหรอ
นายนี่ได้จังหวะเลย อะไรอ่ะ ฉันอยากได้ข้อมูลของผู้ชายคนเมื่อกี้แกไปหาให้ฉันหน่อยนะ ภายในวันนี้ด้วย เอาไปไหนแล้วไม่รู้นะ
เป็นไปได้ไหมอยากได้หัวใจฉันไปครอบครองใจดวงนี้ฉันนั้นขอจองติดป้ายเอาไว้ให้รู้ว่าเธอเป็นของใคร
เมย ฉันไปสืบไปแกมาหมดแล้วอะ
ไม่มีใครรู้จักผู้ชายคนนั้นเลยว่าเรียนคณะไหนอะ
อะไรนะแกไปสืบมาครบแล้วจริงเหรอ
สืบมาครบแล้วนี่ก็ถามอาจารย์ทุกคนแล้วเนี่ยในระบบก็ไม่มีรายชื่อเลย
ฝีมือการสืบของแกมันแย่ลงมากเลยนะชบา ขอโทษนะคะ ชื่ออะไรเหรอฉันชื่อเมยนะ แล้วนายอยู่คณะอะไรอ่ะฉันอยู่ศิลปศาสตร์
เมย ฉันรู้แล้ว
รู้อะไร
รู้ว่าเขาไม่สนใจกันไง
แล้วจะพูดอะไรเนี่ย คนอย่างเขานะหนีฉันไม่พ้นหรอก รู้จักไหม เจ้ากรรมนายเวรอะมาในรูปแบบของ เมยคนสวย
มโนเก่ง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 
ทั้งหมด50 บาทครับ
สแกนจ่ายนะครับ
สแกนได้เลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นี่มันอะไรกันครับ
ถ้าคุณอยากจะคืนเงินฉันนะคะ
นี่เลยค่ะไลน์ของเพื่อนฉันนะคะเพื่อนฉันชื่อเหมยค่ะ สแกนได้เลยค่ะ
ฉันไม่คิดดอกเบี้ยนะคะ
ทักไปแล้วนะครับ ขอตัวก่อนนะ
เพื่อนก็ไม่พูด
ยิ้มเธอที่ยิ้มให้แก่กันมันสั่นไปทั้งใจ ภาพเธอเคียงข้างเดินจับมือพาข้ามทางมาลายแกล้งเดินหกล้มให้เธออุ้มไว้แกล้งทำซ้ำอ้อยสุดแล้วก็สุดแล้วใจ แค่ได้มันโนไป ว่าเธอนั้นรักกัน เป็นไปได้ไหม
อยากได้หัวใจเธอมาครอบครองใจดวงนี้ฉันนั้นขอจองติดป้ายเอาไว้ให้รู้ว่าเธอเป็นของใครได้ไหมอยากทดลองมาเป็นคู่กันบอกรักกันใน
โอ้ยแก อะไรทำให้แกคลั่งรักได้ขนาดนี้เนี่ย เขามีอะไรดีขนาดนั้นเลยเหรอ เท่าที่ฉันดูแล้วเนี่ยมานั่งคิดคิดแล้วฉันว่าเขาไม่แมนเลยนะ แค่เค้กช็อกโกแลตก้อนเดียวเขายังเสียสละให้แกไม่ได้เลยล่ะ
ฉันว่านะ เขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก แกคิดไปเอง
นี่เมย เขาเรียนคณะอะไรนิสัยใจคอเป็นยังไงเป็นลูกเต้าเหล่าใครแกยังไม่รู้เลยนะ แกคิดดีๆเถอะ
แบบนี้ก็น่าค้นหาดีไม่ใช่หรอ ฉันชอบอะไรที่ลึกลับอ่ะ เขาดูน่าค้นหา
โอ๊ยฉันหัวจะปวด เพื่อนฉันชอบอะไรแบบนี้เหรอเนี่ย
เพียง ขอโทษค่ะ น้ำหอมอะไรอ่ะ นี่นาย ฉันซื้อมาให้อ่ะ ขอโทษนะที่ทำเสื้อนายเปื้อน
ไม่เป็นไรอ่ะ
พี่เน็ก
ไหนดูสิ
โอ๊ยเปื้อนหมดแล้วอ่ะ นี่เช็ดเลยนะ
เปื้อนหมดแล้วว่าทำไมโซนอย่างนี้เนี่ย
ไม่เป็นไร นี่เช็ดเอง
ก็เป็นห่วงอ่ะ
เรียกเลยมา
ไม่ได้
เดี๋ยวเช็ดเอง
อืมโอ้ย ใครอ่ะ
ที่เราไม่เคยเห็นสนใจแบบนี้เลย ไม่ แกโอเคปะเนี่ย ไม่โอเค มาส่งกันนี่นะคะ
โอ๊ย หัวจะปวด นี่ขนาดเศร้าขนาดเนี้ยยังคิดว่าตัวเองเป็นน้องน้ำในสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเหรอ ไอ้นั่นก็อีกคนคิดว่าตัวเองหล่อเหมือนมาริโอไงวะ โอ๊ยไม่ ไหวไหมเนี่ย
มีวันสลายถ้าได้รักฉันจะรักเธอไปจนตายแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอไม่อยู่
ทำไมอาจารย์คนใหม่ยังไม่มาสักทีอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันเตรียมรอ present แล้วกันเนาะ ชวา MacBook น่าจะแบตหมดอ่ะฉันเชื่อมในโทรศัพท์แล้วกันเนาะ
พี่จะ present งานเหรอ
อืม
เมย นี่แกมีแฟนแล้วเหรอ
เมย เขาทำกับแกขนาดเนี้ย แกยังไม่เลิกคลั่งรักเขาอีกเหรอ
เดี๋ยวก็จะลบแล้ว ในเมื่อเขาไม่รักฉันอ่ะ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน ผมเปรมนัสนะครับ จะเข้ามาเป็นอาจารย์ใหม่ในรายวิชานี้
เดี๋ยวนะ ทำไมอาจารย์คนใหม่ หน้าเหมือนแฟนเมยเลยอะ นี่อย่าบอกนะ ว่าอาจารย์มาวันแรกเมยก็เคลมแล้วอะ
โอ้
ไม่ใช่
ผมไม่ใช่แฟนเขาหรอกครับ แต่ว่า ผมกำลังจะจีบเขามากกว่าครับ
เพื่อนผมจะมีแฟนแล้วครับ
อาจารย์เลยเนาะ
เป็นครูครับ
ได้ไหมอยากได้หัวใจเธอมาครอบครองใจดวงนี้ฉันนั้นขอ
จีบเหรอ แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ล่ะคะ
อ๋อ นั่นเป็นน้องสาวแท้ๆของผมเองครับ สวยไหม
ก็สวยอยู่อะแต่ สู้ฉันไม่ได้หรอก เขาบอกว่า ถ้าได้แฟนเป็นครูอะ จะได้ทั้งความรู้แล้วก็ความรัก
พูดไปครับที่รัก เอ้ย นักศึกษา
สุดแล้วก็สุดแล้วใจ แค่ได้มันโนไป ว่าเธอนั้นรักกัน เป็นไปได้ไหมอยากได้หัวใจเธอมาครอง